สวัสดีค่ะพี่น้องป๊าดเดี๋ยวเห็น ผู้ใดก็ยังเป็นป๊าดคือเป็นผู้งามคือดาราคือจังนางแบบเพียงประมาณนี้มันบ่แม่นดอกกลับกล้องมันก็คักอุ้ยนี่
อุ๊ย
<laughs> มันบ่แม่นเด้อค่ะดึงกางเกงแหมโอ้ยเนาะ
มันสิติดเหลืองเขาต้อง
ฮะ
แต่ว่ามันจะมันสแกนบ่เห็นน้องเนี่ยมันแยกบ่ออก
บ่ เออโอ้ <laughs> ไม่ไม่มันไม่เห็นมันไม่น่าไอ้นั่นหรอก ไม่เห็นไม่ไม่ไม่ติดเหลืองไม่ติดเหลือง คุณชื่ออะไรทำไมคุณแต่งตัวแปลก
ดิฉันได้ข่าวมาจากทางนี้ค่ะ
ๆโอ้เนี่ย
อยู่แรงคอคำค่ะตอนนี้
ฉันเปิดแฟลชก่อนโมเออเออ
ดิฉันมาทำข่าวที่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ ค่ะ
อ่ารู้รู้สึกว่าเราจะเจออะไรที่มันน่าสนใจมากๆไปดูคอลเลกชันตรงนู้นค่ะ
เออค่ะค่ะ ไหนอ่ะ
ดูค่ะหันไปทางนู้นค่ะ
อ่ะหันไปทางไหน
อีหลามานี่ลูก
อุ้ย
ตามดิฉันมา
เฉียบกว่าฉันอีก
แพ้ค่ะจะใส่ขาบานแต่ก็แพ้เด้อแม่
เออแพ้
อันนี้ดาราฮอลลีวูดก็ไม่เท่าค่ะ
ปื๊ดสูงเท่าไหร่คะสูงเท่าไหร่เอ่ยสูงเท่าไหร่สูงเท่า
หนูหันค่ะลูก
สูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ไหร่ เดี๋ยวเขาดูก่อนค่ะดูดูความแตกต่างก่อน
อุ้ยมันก็เยอะเลย
เอาเฮ้ย
นี่มันเป็นหลักกิโลกับสไฟฟ้าป่ะเนี่ย
นี่ <laughs> ว่าฉันเปิดแฟลช
ดูคอลเลกชันการแต่งตัวดิฉันว่าดิฉันเผ็ดและแซ่บมากแล้ว
โอ้ ค่ะค่ะ
ดิฉันขออนุญาตค่ะ
อันนี้เลิศนะคะเลิศ
อู้ถอดลูกถอดหมวก
อู้ อู้อู้อู้
ลองทรงก็มงได้ค่ะ
<laughs> หัวจะต่อ
ยอด
โอ้ยเจ็บปวดได้ดีปะเออลอง
แต่ว่าหกสิบองศาค่ะ
อุ้ยอุ้ย
ล่าสุดคือบุคลิกเขาสูงร้อยแปดสิบ
โอ้
รวมต้นสูง
โอ้
ดิฉันร้อยหกสิบสามค่ะ
ค่ะเออเออม
เหมือนีไหมคะ
แดนเซอร์ป่ะคะนี่
มองเขาเป็นนางแบบหรือว่าเป็นสยัง
ปาด ฮะ
แบบ
เลิกนี่ก็จะมาแล้วหุ่นเรามา
ดาราฮอลลีวูดแสดงแสดงหนังเรื่องวิ่งสู้ฟัดค่ะ
มาตรฐานแต่ ฮะเรียกยังเกาะบ่ไม่ดู
วิ่งสู้ฟัด
<laughs> วิ่งสู่ฟันมันขายาวปะนี่
เอาบ่
มันต้องศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวนี่
ซื้อ
ไม่ยักไล่
บอค่ะเขาอ่ะ
เอา
ไม่อะไรกับพ่อนี่แม่น
เอาเอาเอา
มานี่แม่
อีหยังอีกจะ
ย่างสิบรอบกับพ่อมันสิบรอบแหม
เอาตีเออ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 ไปแล้วไปแล้วไปหลายแล้วอิ้วหมูทายางเนี่ยว่าล้มบ่ล้มวะเนี่ยนอนดีๆโอ้ยเอามือนี่เขาเวทีหลังเวทีก็เป็นมวนๆพี่น้องมีไฟแล้วมือนี่พร้อมนั่งแล้วว้าว อ มามาถึงแต่หัวค่ำจังเลยน่ะวันเนี้ย วันนี้แต่งตัวไหมเหรอขึ้นเวทีไหมครับ
ไม่ครับ เพราะว่า
เพราะว่าอะไรเอ่ย
เพราะว่าไปกรุงเทพได้เยอะ แต่อยู่นี่ก็ไม่ได้เยอะครับ
โอ้ยอยู่
แม่บอก แม่เป็นคนบอก
อ๋อ อยู่เพราะว่าอยู่ทัวร์อีสานมันจะ ตัวแสดงเยอะใช่ไหมครับอ๋อ แหมแต่งตัวขึ้นในแบบว่าพระเอกเราอายเลยนะคะ มีแววเสียนนท์จูเนียร์ค่ะพี่น้อง <laughs> เอาเขิน โอ้ย ไปแล้ว ไม่ต้องเขินแล้ว บ๊ายบายโอ้ย น่ารักมากโอ้จักกล้องยังคักเลยเด้เพิ่น ไปหา แฝดก็นะบ่ได้คุยกับแฝดโดนแล้วคลิปนี้ไปคุยกับแฝดกัน คลิปนี้ขอคุยกับแฝดก่อน บ่ได้คุยกับแฝดโดนหลายโดนหลายมื้อตั้งแต่ออกทัวร์มา
แม่สวัสดีค่ะ
เป็นไดเนี่ย
แม่มากินก๋วยเตี๋ยว ไอคอกคอกแคกแคก
เออ
บ่เลยเศร้าจักเทื่อเลย
เป็นอะไรหวัด
แม่นค่ะ ผู้นี้เศร้าผู้ เสียงหายกว่าหมอลำซิ่ง
อืม มันตัวมันดีไหมมันเสียงจะได้แตก
มันมันร้องมันบ่ออกติล่ะแม่
อ่า
แอบอยู่แอบ
<laughs> แอบจริงๆเลย น่ะ มาไอแตกใส่กันนี่ แอบใส่กันกินข้าวไป เอาถามเหมือนกันนี่ล่ะ
นี่เด้แม่
แม่ก็เรียบร้อยแล้วแม่ค่อยเดินทาง
เดี๋ยวไปซื้อบักแตงโมมาแต่ไส
นั่นเด้อยู่ร้านนั่นแม่ไปบังคับแม่ค้า เห็นมันว่างอยู่แม่ก็เลยว่าขายบ่แม่วางสิ
เลาขายให้บ่
แล้วเราก็เลยว่าอุ้ยพี่จะเอาแบบไหนพะนะ จะเอาแบบเย็นหรือแบบไม่เย็นพะนะเอา เออก็เอาแบบที่ขายนั่นแหละเลย วางสิ <laughs> จะเอาแบบลูกหรือแบบผ่าคะเอาเอาแบบผ่าละแต่ดอกแบบลูกก็มีมีดไปผ่ากินกันเลยวางสิ เออ <laughs>
นี่ ขออภัยในบางลีลาอาจจะไม่ถูกใจใครมาทำงานเอาเงินไม่ได้มาทำงานเพื่อเอาใจคน
ก็เลย บัดนี้ก็เลยได้บักแตงโมของโปรด ถ้ามันมีบักแตงโมปั่นนี่ก็สิแซ่บ
โอเคป่ะแม่
ฮะ
ขออภัยในบางลีลาอาจจะไม่ถูกใจใครมาทำงานเอาเงินไม่ได้มาทำเอา
ใจใคร
ทำเพื่อเอาใจใคร
มันก็เป็นธรรมดามันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วค่ะความชีวิตความเป็นจริง มันคือความจริง
วันนี้มึงเดือดมึงวันนี้มึงลืมกูไม่เป็นไรมึงเดือดร้อนมาเมื่อไหร่กูช่วยลืมกูด้วย
เออเออเออ <laughs> คำคม กินนี่ยังก่อกินก๋วยเตี๋ยว แม่กินก๋วยเตี๋ยวบ่แล้วเขาแม่ลูกเล่าแห้ง ต้องกินข้าวแต่ว่าซุมื้อนี้ใครแน่อยู่เพราะว่า
ไรลูก
กินข้าวเจ้า
ค่ะแม่มันแล้วอยู่
มันมีผลต่อระบบย่อย อายุหลายแล้วย่อยยาก ท้องอะ ก็เลยต้องเน้นผักแล้วก็กินข้าวเจ้า
แม่หนูกินข้าวเหนียวมื้อเดียวหนูท้องอืดบ่ทันได้เซาอยู่
ไม่ทวงไม่ได้แปลว่าลืมนะ
แต่มันแต่มันแบบ
แต่แค่อยากดูว่าจิตใต้สำนึก
แต่ถ้ากินแล้วกินแบบหยุดบ่ได้เลยเดะ
มีกันบ้างไหม
กินข้าวเหนียวนี่กินแซ่บแล้วกินได้หลายพร้อม
หนูท้องอืดแรง
แต่ว่า อา แต่ว่านั่นล่ะก็สิเป็นปัญหาเรื่องระบบ
จนว่าหนูเวียนหัว
อืม
แม่หนูก็
อืม
แม่กินข้าวเจ้ามันจะเกิดเนาะค่ะ
อืม
ก็เลย
แต่ว่าบ้านแม่น่ะ
บ้านหนู เฮ็ดนาข้าวเจ้ากินข้าวเจ้า
ถนัด บ้านแม่น่ะแต่น้อยน้อยถนัดข้าวเหนียวเดะ หลังหลังมาจั่งค่อยมาปนข้าวเจ้าแล้ว หลักหลักตอนพ่อใหญ่เลาเสียเลา
กินส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว
ยายเลาบัดกินข้าวเจ้า เพราะว่าเลาเป็นเบาหวานมาแต่หลายปีแล้วแม่นบ่ล่ะ มันก็เลยติด ยายเลาก็ติดข้าวเจ้า แม่น น้ำตาลมันหลาย นั่นล่ะก็เลย หลังหลังมาเจ้าของก็เป็นกรดไหลย้อน จุกท้องดี ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นกินข้าวสวยดีกว่า จั่งซี้ระบบย่อยมัน มันดีกว่า
หนูก็ว่าหนูก็สิเป็นกรดไหลย้อนนั่นล่ะหนูกินข้าวแล้วนอนบ่ได้เลยเดะ
อืม แม่น
ยามมื้อเช้านี่หนูจะบ่กินเลยเพราะว่า
นั่นล่ะ
ยามมื้อเช้าเราจะนอนแม่นบ่คะ
เออ
คันกินข้าวแล้วนอนบ่ได้นอนดอก
นั่นล่ะ
ไฟ
เน้นผัก เน้นข้าวแบบว่าข้าวสวย
ไฟไม่มาเหรอ
บางเทื่อคัน คันหิวอีหลีก็ต้องเป็นข้าวต้มจั่งซี้ แบบนั้น มันมีผลจั่งซี้ล่ะ เรากินแล้วนอนเนาะ คันคนปกติเพิ่นกินแล้วเพิ่นเฮ็ดเวียก
แม่น
เพิ่นเฮ็ดงานบ่คือเพิ่น
ที่แรก ที่แรกนั้นหนูสิหนูก็บ่กินข้าวเช้านั่นล่ะค่ะบัดนี้ฮอดช่วงหนึ่งมีแต่คนว่าหนูบ่กินข้าวเช้าแล้วเขาหนูก็ไข้ดู
อืม
เขาก็ให้เพิ่นก็ให้หนูกินข้าวเช้าหนูกินข้าวเช้าแล้วหนู
อืม
มีเงินกินเงินเที่ยว
ก็นอน ก็กลายเป็นกรดไหลย้อนใหม่
กินดีแดกดี
อืม
แต่เงินใช้หนี้กูผัดวันประกันพรุ่ง
อืม
อันนี้ก็นั่งส่องผญาอยู่
เออ คำคม คำคมสอนใจ
หนูจะไปซื้อยา
อย่านึกเสียดายถ้าไม่เคยรักกัน
เลาเจ็บท้อง
อืม
ดีไซเนอร์หนูเจ็บท้อง
อืม พี่อ้าย
แล้วกิน
จั่งซี้ล่ะกินนอนบ่เป็นเวลา
สงสัยอาหารเป็นพิษค่ะ
อืม
สงสัยอาหารเป็นพิษเพราะว่าหนูกินยำบักม่วงเผ็ดโพด
อ
แล้วเลาก็เจ็บท้องมาเลยค่ะบ่ทันได้หายอยู่
ืม อืม
กินอีกนะคิดถึงหอกฐินจังเลยแม่
<chuckles> ก็ทำไมไม่ใส่ล่ะปีเนี้ย
เขาบอยเต้นเขาว่า
โอ้
คอยเต้นงาม
เต้นแม่อยู่ไส
ยังว่าบ่ทันเห็นอยู่ มาเห็นป๋อมแป๋มพอดีแม่เลยเฮ็ดคลิป
เขาว่าคอยเต้นงาม
เพราะว่าบ่ได้คุยกับแฝดโดนแล้วแม่ก็เลยอวยมาทางแฝด
หนูก็
สิไปหา
ต่างคนต่างยาก
แม่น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 เข้าใจบ่เป็นหยังหั้นน่ะ
เขาว่าคอยเต้นงามหลายเขาเลยบอกคอยเต้น
คันทัวร์กรุงเทพแม่บ่มีเวลาเลย หลังเวทีต้องฟ้าวแต่งหน้า แม่เป็นคนแต่งตัวช้า มันหยัง
หนูก็ช้า
แม่น ต้องฟ้าว ต้องใช้เวลา
แล้วบอกว่าหนูกระซ่าหนูกระซ่าซ่าจริงๆ
เออ แต่แม่เองขนาดแต่งหน้ามาฮอดปานนี้ยังบ่ไวเดะเรื่องแต่งหน้าน่ะ
เติม
พ่อก็แต่งหน้าซ่าได้แม่
นี่เด้อค่ะผู้จ่มให้
ขีดคิ้วอั่นไปคนละทิศละทางเดะคันฟ้าวงึกงึกงักงักเข้า
คันหนูช้าผู้จ่มให้หนู
มัดคาราไปปัดพู้นน่ะ ผมหน้าผากพู้นน่ะ
ค่ะ
มันฟ้าวมันสั่น
อายไลเนอร์ได้สามหางพู้น
โอ๊ย ถึงขนาดต้องค่อยๆเฮ็ดระแวดระวังในการแต่งตัวในการแต่งหน้ามันเป็นแบบบ่
ต้องขอขอหา
เราบ่เก่ง
หาที่เขาแล้วปัดแล้วก่อนนะ
โอเคค่ะขอบคุณมากสองแฝดเดี๋ยวแม่จะไปหาเต็นท์แม่ก่อนค่ะพี่น้องคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ